China Play ฮะเดี๋ยวให้ดูสักหน่อยครับเพราะว่ามันมีตัวหนึ่งในกลุ่มชุด A ที่ข้ามเส้น200นะครับปตท GC ทดสอบเส้น200นะครับพี่เปียกมองไงฮะตัวนี้ทำไงดีฮะ นักทุนเราเอาประเภทแบบเก็งกำไร
มันข้ามอยู่เดียว เก็งไรต้องขายตรงเส้น200เนี่ย
ครับผม
ก็เดี๋ยวรอซื้อแล้วก็ถ้าข้ามไปก็ข้ามไปเล่นใหม่
ครับ
แต่ผมคิดว่ายังยากอยู่นะ
ครับ
ยังยากอยู่
เนี่ย
IVL ข้ามยัง
ปูนใหญ่ครับพี่เปียกตัวนี้ฮะข้ามแล้ว
ผู้ใหญ่ก็จ่ออยู่มั้ง
ข้ามวันนี้ข้ามพี่เปียกข้ามแต่ก็ยังแตะอยู่อะยังไม่แบบข้ามทั้งตัว แต่ดีกว่าปตท GC อยู่ครับพี่เปียกครับ
IVL นะ IVL ข้ามยัง
China Play ทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าเวลามันข้ามมันจะเวลาจะข้ามไม่ข้ามมันจะมีแรงขายทุกทีอ่ะผมเห็นนะ เราก็ไม่กล้าที่จะถือข้ามด้วย
IVL ยังไม่ข้ามครับพี่เปียกชนแต่ยังไม่ข้ามครับ
ใช่ก็เลยลดพอร์ตไปเนี่ยเดี๋ยวข้ามเนี่ยเดี๋ยวเราให้เล่นแน่นอนไม่ต้องห่วงหุ้นใดก็ตามที่ข้ามเส้น200เราให้ซื้อแน่แต่มันยังไม่ข้าม
ครับ
ยังเขาต้องทำความเคารพเส้น200
เนี่ย ก็ให้เกียรติเส้น200
ให้เกียรติมันหน่อยเพราะว่ามัน
อันนี้ SCG Packaging ครับ
ข้ามยาก
นะก็ยังไม่ข้ามเส้น200นะครับ SCG Packaging ก็ไซด์เวย์อยู่นานมากแล้ว
เปิ ดกราฟดู 70-80 ตัวไม่ข้ามหมดนะครับ
ใช่ฮะแบบนี้ฮะ